หลังจากที่เราติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็เข้า username password นะครับก็เข้าไปที่ admin นะ admin รหัสก็1 2 3นะครับแล้ก็เข้าสู่ระบบพอเข้าสู่ระบบแล้วครับก็มาที่ข้อมูลพื้นฐานก่อนนะข้อมูลสดก็คืออาจารย์บุคลากรนะครับอาจารย์บุคลากรแล้วก็กดลบลบทิ้งได้นะ ตรงนี้เรากดลบทิ้งได้แตจะลบให้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแอดมินแล้วก็ของคนที่จะเป็นคนที่ดูแลให้ยืมนะครับให้ยืมแล้วก็คืนนะครับก็สามารถเพิ่มจากตรงนี้เลยนะกดเพิ่มมานะเพิ่มเข้ามาสวล่าเพิ่มนะครับรหัส001แล้วกันนะครับใส่ชื่อนะครับชื่อนาย ซอมเก่งแล้วกันนะครับดูแผน,แนกช่างกลตำแหน่งหัวหน้านห้องนะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มแอดมินนะครับคนที่สามารถอนุมัติไม่ใช่อนุมัติสิสามารถอาขอยืมนะครับเป็นผู้เข้าระบบเพื่อขอยืมได้นะครับใสยย่ u s e r น a มกับ password ลงไปครับแล้กดบันทึก ก็จะมีตำแหน่งหน้าที่เดียวกับแอดมินนั่นแหละนะครับตำแหน่งหน้าที่เดียวกับแอดมินต่อมาเป็นชั้นเรียนนะเป็นชั้นเรียนเห็นไ,ไหมเพิ่มเข้ามาแบบนี้ชั้นเรียนก็เพิ่มชั้นเรียนเข้าไปนะครับมันก็จะมีแค่ปวชกับปอศถูกไหมครับสุดว่าเพิ่มปวชไปเป็นสอกอนะครับหกห้า คิดหนึ่งอะไรเงี้ยว่างไปแล้วก็กดนะบันทึกนะก็จะได้ชาเลนแบบนี้เข้ามานี่สอก,กอหกห้าคิดหนึ่งจะกดแก้ไขก็ได้นะครับแต่ต้องควรแก้ไขก่อนที่เราจะเพิ่มสมาชิกในห้องเข้าไปนะครับทับหนึ่งนะครับก็กดแก้ไขได้บอกแล้วว่าต้องแก้ไขให้เสร็จสิ้นก่อนที่เราจะเพิ่มสมาชิกเข้าไปนะครับเ,เสร็จแล้วนะก็มาที่สอก,กอหกห้าคิดหนึ่งทับหนึ่งนะ เราก็มาที่เพิ่มนักศึกษานะครับเราก็กดเพิ่มนักศึกษาลงไปนะครับเช่น1 0 0 1นะครับชื่อนายเขียวแดงนะ้วก,กดบันทึกก็กดเพิ่มนักศึกษาลงไปนะครับ นายดำม่วงเสร็จแล้วเนี่ยก็รายชื่อนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยก็สามารถดูได้ว่าอะไรที่ยังไม่คืนอะไรที่ขอยืมลงไปนะครับก็กดที่ชื่อนักศึกษาคนนั้นได้เลยนะครับนี่กดวันนี้ได้เลยกดย้อนกลับก็จะกลับไปที่เดิมนะครับต่อไปก็เป็นประเภทเครื่องมือนะครับ นี้ตั้งไว้เป็น a b c นะครับก็กดลบได้นะทิ้งไปก่อนเราก็ตั้งไว้เพี่เครื่องมือครับเช่นเครื่องมือวัดนะครับเราก็กดแก้ไขได้นะจะเป็นเครื่องมือวัดทั่วไปต่อมาก็เป็นเครื่องมือวัดไฟฟ้า ก็บันทึกลงไปงาแบบนี้เสร็จแล้วก็ไปที่อุปกรณ์นะก็ลบทิ้งได้ลบต่อมาเราก็มาเพิ่มอุปกรณ์นะครับอ่าเราก็กดเพิ่มเลือกภาพก่อนสัวนี้เป็นเวอร์เนียนะอุปกรณ์นี้เราจะเพิ่มเป็นเวอร์เนียเสร็จแล้วก็ใส่รหัสอุปกรณ์นะครับเช่น a นะ a 0 0 1ชื่ออุปกรณ์นะเลือกประเภทเครื่องมือวัดโทั่วไป ราคา1,500มีทั้งหมด100อันอะไรก็ว่านไปนะครับแลก็กดบันทึกตัวนี้ก็เพิ่มลถสต็อกได้นะครับตรงนี้ตัวนี้ตอนแอดมินมาขอเบอิกใช่ไหมครับก็กดขอเบิกอุปกรณ์นะครับก็บวกหนึ่งเข้าไปนะครับเปิดให้ใครนะครับก็เลือกเบิกให้นี่เลยกดดยารการเบิก ก็เบิกสำเร็จตอนที่มาขอคืนนะครับก็กดในเขียวแดงมาเห็นว่าขอคืนก็กดแสดงข้อมูลนี่ครก็กดรับคืนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะตอนมาขอเบอิกนะก็กดบวกไปที่1น,นะครับว่าเบิกให้ใคร เบอร์ให้ได้นำนได้นำม่วงก็กดยืนยันขอเบอร์ไปมันก็เหลือ99อันเห็นไหมพอมาขอคืนขอคืนก็กดแสดงข้อมูลเรากกดรับคืนประมาณนี้นะ,ะอกกุปกรณ์ก็จะเป็น100เหมือนเดิม ถ้าแบบนี้ก็จะเร็วกวขวานะแล้วก็จะง่ายใช้งานง่ายกว่าเช่นเบิกทีเดียว50เบิกทีละห้องเลย40อันนะครับคนที่ดูแลการเบริกเนี่ยก็คือนายเขียวแดงนะนายเขียวแดงเนี่ยเป็นคนเบิกอ่าเดี๋ยวเอาไปนะก็ไปเลย50อันเบิกทั้งห้องเลยกดบวกเข้าไป50อัน เห็นไหมก็จะมีอุปกรณ์ที่ขอเบิก์50ิอันนะครับแล้วก็ยืนยันการขอเบอิกก็ให้นายแดงเขียเนี่ยเป็นการขอเบอิกยืนยันเข้าไปท่านี้ก่อขอคืนเนี่ยก็มาที่ขอคืนนะอันนี้มันคืนไปแล้วมันก็จะไม่ึ้นนะก็จะไม่ขึ้นอะไรนี่ก็จะมีรับคืน50ิอัน ขึ้นมามันก็จะสะดวกขวานะมันก็ะสะดวกขวาอันนี้ก็เป็นประวัติการการเปิกพอมาที่ขอคืนบกกนะุก o r ะว่าถ้าคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วหมดแล้วเนี่ยให้เราคลิกคำว่ารับคืนทั้งหมดนะครับก็จะเป็นการให้รับรู้ว่าขอเนี่ยถูกคืนไปทั้งหมดแล้วนะนะครับประวัติการเบริกเนี่ย ประวัติการเบริกเนี่ยก็จะเห็นว่าถูกยืมไปวันไหนเบิกโดยใครนะครับเบิกให้ใครแล้วก็คืนเมื่อไหร่นะครับสถานะคืออะไรแล้วก็สามารถอ e ีคพอร์ตเป็นเอ็ x l e l ได้หรือว่าพิมพ์ออกมาได้นะครับนี่แบบนี้